ปกป้องอธิปไตยของประเทศ
ครับ
ก็ทำไปไม่ต้องมาเก็บค่าไฟเหมือนที่สัตหีบ
เออ
ไม่ต้องมาดูแล สนามบิน
อ่า
อู่ตะเภาไม่ต้องมายุ่งย่ามเรื่องของการที่จะหาผลประโยชน์
เออ อืม
เข้าประเทศไม่ต้องครับไม่ต้อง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 ไปยุ่งขนาดนั้น
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ดูแลรั้วพอ
ดูแลรั้ว ทำหน้าที่ให้เป็นทหาร
<laughs> เออ เป็นทหารแบบมืออาชีพ
ที่ดีก็จะไม่มีใครไปด่าไปว่าครับตอนนี้เหมือน
อืม
กับว่าโอ้อยากจะเข้าไปทุกๆอย่างเลยไปนั่งเป็นบอร์ดทุกบอร์ดเลยไปนั่งเป็นบอร์ดเงินเดือนก็ได้บอร์ดก็จะอยากจะเข้าไปนั่งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วความรู้ความสามารถมีหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า
อืม อืม อ่า มีช่องฟรีทีวีด้วย
ก็อยากจะเข้าไปไอ้ช่อง
<laughs> เออ
5อย่างเงี้ยครับนั่นแหละมีไปทำไม
อ่า อ่า
มันไม่จำเป็น
เออ
สนามมวยสนามบอลสนามม้า อะไรอย่างเงี้ยสนามกอล์ฟกี่ร้อยสนามโอ้โหเต็มไปหมดเลยที่เป็นกิจการ
<laughs>